สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับบอสอีกแล้วครับผมกับบอสช่อง Bossza นะครับในรายการรถบ้านบอสนะครับวันนี้ก็มาเสนอกันกับเจ้ารถบ้านคันนี้เลย แอบแต่งซิ่งนิดหน่อยเขาเรียกอะไร Honda Super Cub 110 cc 4 เกียร์สตาร์ทมือนะ มาดูใกล้ๆกันแพนกล้องไป แพนกล้องไป แพนกล้องไปทั่วๆของแต่งเอ้ยจ้า มีอะไรบ้างของแต่งมีอะไรบ้างมีล้อ Yoko ฮะ1คู่ แล้วก็ขาเบรกไทเทเนียม header เดินใหม่นะฮะ น็อตทองทั้งคันนิดหน่อย โช้ค YSS ลูกก็เป็นไซส์53ในไซส์นะครับผมสีเสริมมีร่องรอยการใช้งานบ้างครับรถคนแก่นะครับ มีปลายท่อด้วยนิดนึง มี คันสตาร์ท ไอ้คันเกียร์ทองชุบทองนะแล้วก็ ขาตั้งไอเท ขับขี่ใช้งานสบายเลยครับ รถมีเล่มทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง เดี๋ยวเราลองมาขับขี่กัน เครื่องถือว่าเดินนิ่งไม่ต้องเร่ง คลัตช์มือไอ้คลัตช์ตีนครับ ศูนย์ค่อนข้างตรงครับ อ๋อเกียร์ไม่วนเหรอ
ไม่วนครับไม่วน
โอเค ก็มีไฟแต่งมาด้วยนิดหน่อย ข้างนี้ไม่ติดไฟสูงต่ำใช้งานได้ปกตินะฮะ ไฟเลี้ยวใช้งานได้ทั้งสองข้างนะมีตะกร้าหน้าให้
YS แท้ด้วยพี่
เกียร์ ฮะ
YS แท้
ไฟแท้ด้วย โอ้แต่กล้องพูดใส่มาได้เลยล้อ camel ยาง camel ด้วยยะเจ้า ก็สวยครับ ถือว่าใช้ได้เลยเอาไปใช้ ราคา ไม่แพงย่อมเยาวอีกแล้ว ซื้อกับบอสราคาไม่แพงอยู่แล้วครับ รายละเอียดใต้คอมเมนต์เลย เดี๋ยวลงมาให้ดูกันยังไงก็ฝากช่องด้วยครับผม ช่อง Bossza za นะครับกับรายการรถบ้านบอสนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตขอตัวไปก่อนฝากอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม กับช่อง Bossza za นะครับ ในรายการรถบ้านบอสครับราคาถูกมากมายเลยครับขอบคุณมากครับ